ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจต๊ะ The Encyclopedia ชายผู้มีคลังสมองขนาดใหญ่ไม่น้อยกว่า Google
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
เย้ สวัสดีครับ คุณผู้ฟังชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่คนวัยมันส์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมนะดีเจอ้นนะครับ แล้วก็ดีเจ ต๊ะ
โถ่เอ้ยผมกะจะทำเสียงเป็นดีเจเดย์ซะหน่อยอดเลย
เออ ผมจึงว่า เอ้ยทำไมดีเจเดย์เปลี่ยนไปตัดผมหรือเปล่าครับ
ครับคงแค่ความสูงกับความสั้นก็คงไม่ใช่แล้วฮะ
<laughs> นะฮะ
เอาเอาเป็นว่าสวัสดีคุณผู้ฟังชาว Seed ยามบ่ายที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับช่วงเวลาแบบนี้หลายคนอาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยๆง่วงเหงาหาวนอนเครื่องยังสตาร์ทไม่ติด
เออ อืม ครับ
เพราะว่าเพิ่งจะไปรับประทานอาหารกลางวันกันมาบ้าง
อ่า
นะครับยังไงก็สู้ๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดคิดว่าพฤหัสศุกร์นี้หลายคนคงได้หยุดเป็น long weekend ยาวกัน
ครับผม โอ้โห ยิ้มแป้นกันเลย
ใครที่ได้หยุดใครที่มีโปรแกรมจะไปเที่ยวทางไกลแล้ว
ครับ อืม
จะไปพักผ่อนกันเต็มที่ให้ผมอิจฉาเล่นเนี่ย
อ่า
ส่งข้อความมาบอกเราสองคนได้
ครับผม ผมขอแนะนำนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดว่าจะไปปาร์ตี้หรือว่าจะไปท่องเที่ยวแถวริมทะเลระวังฮะ
ฮะ
เขาบอกพายุเข้า
ใช่ช่วงนี้
พายุเข้าหนักเลย
ซาวลาซาวลาทำให้หลายพื้นที่ฝนตกแล้วก็ตกหนักจน
อืม ครับ
เรือเล็กเนี่ยมีคำเตือนว่าสี่วันนี้
อืม
ห้ามออกจากฝั่ง
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าเที่ยวก็อาจจะไม่สนุกนัก
อ่า
แต่ก็พักผ่อนได้ก็คือพักผ่อนอยู่ในรีสอร์ทอะไรแบบนี้
อ่า ครับ ผมยังแนะนำเลยดีเจบาร์เพิ่งผ่านวันเกิดเข้าไป
นะครับ อ่าอ่าอาทิตย์ที่แล้ว
ดีเจบาร์ ไปปาร์ตี้แถวริมหาดไหม
ดีเจบัสว่า
<laughs>
อะไร
เออ
<laughs> ขอปะ
มีคำปึ๊กเซนเซอร์นิดหนึ่ง
ครับผมปาร์ตี้อยู่ที่ผมพอจะรู้เขาพูดว่าอะไรฮะคงจะพูดออกหน้าไมค์ไม่ได้แต่เอาเป็นว่าเขาคงจะปาร์ตี้อยู่ที่คอนโดอะไรอย่างนี้
<laughs> อ่านะฮะ
นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าบ่ายนี้อยู่กับตะแล้วก็น้องอ้นนะครับเดี๋ยวเราไม่พูดกันเยอะเพราะเดี๋ยวมีหลายกิจกรรม
ครับ อ่า
ให้คุณผู้ฟังฟังเพลงสบายๆพักผ่อนยามบ่ายกันก่อนดีกว่า
ครับผมมีหนึ่งเพลงนะฮะ จากอันดับที่ เก้า นะครับ บน Seed Chart Top ยี่สิบด้วยนะฮะ กับเพลง สอง ของเก้าอี้ไม้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเพลงเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยของ พี โอ พี คนที่ไม่บอกผ่านนะครับ รอคุณอยู่แล้ว
นี่เป็นแบบว่าภาคต่อนะของเพลงภาคแรกซึ่งมากกว่าสิบปีแล้ว
อ่า นานจริง
สุดยอดมากคนที่เดินผ่านแต่ไม่บอกผ่านนะจ๊ะ
อ่าและนี่คือหนึ่งผลงานนะฮะ
ผมชอบ
จาก Electric Neon Lamp นะฮะ หนึ่งศิลปินที่จะไปร่วม Seed Campus กับเราด้วย
ครับผมผมจะบอกว่าผมชอบดนตรีหรือว่าชอบเพลงที่เอาชื่อคนมาแต่งเป็นเพลงนะ
เออ อ่า
มันเหมือนให้ความรู้สึกแล้วก็ให้ความสำคัญกับคนคนนั้นมากเป็นพิเศษมันทำให้รู้สึกว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นมาเพื่อใคร
ครับ อืม
มันมีแรงจูงใจไม่ว่าจะในเชิงบวกหรือเชิงลบก็ตาม
ครับ
เพราะต้องบอกว่าดนตรีเนี่ยที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เคยมีคนสอนอาร์ตเนี่ยเขาบอกผมมานะครับว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งต้องการจะเป็นการ
อืม
release อะไรบางอย่างออกจากความรู้สึกของมนุษย์
ครับ
บางคนเนี่ยอาจจะต้องการจะปลดปล่อยความรู้สึกแบบเจ็บปวด
อืม
บางคนอาจจะต้องการปลดปล่อยความรู้สึกแบบดีใจยินดี ถึงมีเพลงชาติถึงมีเพลงอะไรมากมาย
อ่า ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเชื่อไหมครับว่าเพลงส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากความรัก
อ่า
เพียงแต่จะเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับผม
เคยแต่งเพลงไหมฮะอ้น
เคยครับ
เป็นเพลงอกหักหรือเป็นเพลงแบบว่า
พยายามให้มันเป็นเพลงรักฮะ
ครับ
มันออกมาเป็นเพลงตลกเลย
นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเชื่อมั่นว่าคนที่แบบว่ามีอารมณ์ศิลป์ทุกคนไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงส่วนใหญ่จะผู้ชายมากกว่า
เออ ฮะ อืมอืม
จะต้องเคยแต่งเพลงไม่ไม่ไม่มากก็น้อย บางคนอาจจะแต่งมาไม่ทันจบเพลง
อืมอืม
แต่คิดเป็นประโยคได้บางคนอาจจะแต่งออกมาเป็นเพลงเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ อืม
บางคนทำมาหากินแล้วก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จไปเลย
อ่า
นะครับนั่นแหละฮะมันจะออกมาจากความรู้สึกบางช่วงเวลาเช่นรักครั้งแรก
เออ
อกหักครั้งที่สอง
นั่นไง
อะไรอย่างนี้เออเจอแฟนเก่าอยู่กับแฟนใหม่
<laughs> ฮะ
อะไรประมาณแบบนั้นรับรองฮะ
เออ ก็คือมีการถ่ายทอดมาจากประสบการณ์จริง
ครับ
นะฮะมันก็จะออก
ความรู้สึกในส่วนลึก
เออ มันก็จะออกมาถ่ายทอดมาออกมาเป็นเพลงได้ดี
ครับผม
นะครับ
และนี่ก็คือภาวินีครับหนึ่งในเพลงแบบนั้นของ
อืม
Electric Neon Lamp อย่างที่น้องอ้นบอกไปว่าเป็นศิลปินใน Seed Campus กับเราด้วย ก
ครั่บ
อนหน้านี้มีพักผ่อนไม่เพียงพองานใหม่ล่าสุดจาก No More Tear ด้วยนะฮะอ่าไหนๆพูดถึง
อืม
Seed Campus แล้ว
ครับ
เราก็ไปกันเลย
อืม หลังจากที่เราได้ไปมันส์กันแล้วนะฮะ กับ Seed Show นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะ ที่เราจัดกันมาตลอดอย่างต่อเนื่องนะฮะ คือ Seed Campus Freshie นั่นเอง
ครับผมปีนี้เราอยากจะเน้นย้ำให้เห็นถึงความรู้สึก
อืม
สดชื่นความรู้สึกใหม่
ครับ
ความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย หรือว่ารั้วสถาบันอุดมศึกษาเป็นครั้งแรก
อ่า
เราเลยใช้คำว่า Freshie
อ่า
นะครับและจะสังเกตว่าส่วนใหญ่เราจะไปในระดับมหาวิทยาลัยซะมากกว่า
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะมีไปตามโรงโรงเรียนบ้าง แต่ปีนี้เราเน้นเกี่ยวกับความเป็น
อ่า
Freshie
ครับ
เพราะเราเชื่อว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่มีความสำคัญ
อ่า
ของการปรับตัวไง
ครับ
จากระดับมัธยมระดับเด็กๆโอ้โหต้องขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
เออ
อยู่ในโลกที่กว้างขึ้นพบปะผู้คนจากโรงเรียนอื่นๆ
ครับผม อ่า
คราวนี้เป็นพันเป็นหมื่น ชีวิตมันมีอะไรเปลี่ยนไปมันสนุกขึ้นยังไงเนี่ยแหละฮะเราเลยอยากจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งไปสนับสนุนทางด้านความมันตรงนี้
อืม
ก็เลยกลายเป็น
ครับ
Seed Campus Freshie นั่นเอง
นั่นไง แต่ที่สำคัญนะฮะ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือการพูดถึงรุ่นพี่ดีกว่า
ครับ
รุ่นพี่ที่ดีก็สามารถแนะนำทำให้น้องอ่ะประสบความสำเร็จได้
ฮะ
นะฮะ เราก็เลยจัดรุ่นพี่เต็มๆมาเลยนะครับ เป็นตัวแทนแล้วกัน ตัวแทนศิลปินรุ่นพี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากพี่สันธนการ
ครับอันนี้ตลก
นะฮะ หรือว่าพี่สันนั่นเอง เออ พี่วาก พี่ลีด พี่เทค พี่ซีเนียร์นะฮะ ให้ชาว Seed อ่า ได้ติดตามกัน
ครับผมคิดว่า
นะครับ
หลายคนที่อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยปีหนึ่งเนี่ยคงจะรู้จักพี่ๆเหล่านี้หมดแล้วแต่ละคนอาจจะมีรุ่นพี่ในดวงใจที่แตกต่างกันออกไป
อืม ครับ เออ ถ้าเกิดว่าผมเป็นรุ่นน้องอ่ะ
ครับ
ผมมาเจอพี่อ่ะ แล้วพี่ตะรู้สึกว่าพี่อยากเป็นพี่แบบไหนพี่
ผมเหรอฮะ
เออ
เนื่องจากว่าหน้าผมไม่ให้แต่ใจผมรักผมอยากเป็นวากเกอร์อยากเป็นวากเกอร์อยากเป็นวากเกอร์คือคณะผมไม่มีวากเกอร์
<laughs> เออ อ่า
เนื่องจากว่ามันคณะใหญ่มากวิทยาศาสตร์ในรุ่นผมแต่ว่าก็จะมีการรับน้องภายในโต๊ะหรือในกลุ่มกันเอง
ครับ อืมอืม
ก็จะแล้วแต่บางกลุ่มเขาก็จะมีแต่กลุ่มผมก็เน้นว่าไม่มีแต่ตอนแรกเราแกล้งทำเป็นโหดนิดนึง
เออ
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกุศโลบายที่รุ่นพี่ก็ทำต่อๆกันมาโหดก่อนแล้วอ่อนทีหลัง
อ่าอ่า นั่นไง
นะแล้วน้องๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆพี่เขาน่ารักอ่ะ
แล้วไม่ธรรมดา อ่อนปุ๊บอ่อนยาวเลย
ใช่ฮะ อืมมันจะได้ปวกเปียกปวกเปียกกันทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนสันทนาการนี่เขาตลกตลอดเวลาอยู่แล้วไง
นะ เออ ครับ
ผมก็เคยไปอยู่กองสันมาช่วงหนึ่งไปสนุกก็เป็นประสบการณ์ที่ดีส่วนลีดเนี่ยเป็นพวกเชียร์ลีดเดอร์ปล่อยพวกหน้าตาดีๆสวยๆงามๆเขาเป็นไป
อืม อ่า
ผมก็ขอเป็นเลอย่างเดียวพอ
อ่ะ
นะครับ
อ่ะ
ส่วนพี่ take senior เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเราหลีกหนีไม่พ้นวันใดวันหนึ่ง
ครับ นะครับอ่ะยังไงก็ติดตามแล้วกันนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังชาว Seed นะครับว่าเราจะไปบุกกันถึงที่ไหนนะฮะกับ
ฮะ
Seed Campus Freshie นะครับแล้วก็ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีนะครับกับโค้กครับ
บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปพริกแสบแสบเข้าเส้น
แพนคลินิก
ผลิตภัณฑ์แกสบี้
และ Hot Pot ครับผมว่าตอนนี้หลายคนคงหิวแล้วนะฮะเรามาแจกของกันดีกว่านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ ซี พี นะฮะอย่างไก่ย่างเกาหลี ซี พี นั่นเองครับ
ครับผมใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารกลางวันรับรองว่าช่วงนี้
อืม
คุณต้องท้องร้องแน่นอน
นั่นไง
แนะนำว่าเอามืออุดหูไม่ก็อุดจมูกไว้
นะฮะเพราะผมจะบอกสรรพคุณแล้วมันเป็นไก่ย่างเนื้อนุ่มนะครับที่มาพร้อมกับซอสสูตรพิเศษด้วยนะฮะสูตรเฉพาะจาก
ครับ
ซี พี นะครับพิเศษยังไงเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ฟังช่วงหน้านะครับ
ครับผมช่วงนี้จำโค้ดให้ถูกครับถ้าใครที่อยากกินหรืออยากได้ไปลองดู
อืม
แล้วก็กดโทรศัพท์มาให้ติดที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม โค้ดของเราคืออะไรครับอ้น
ไก่ย่างเกาหลี ซี พี เนื้อนุ่มชุ่มซอสโคชูจัง เอาละฮะอย่างที่พวกเราสองคนนะครับได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่าเราจะมาแนะนำความอร่อยใหม่นะครับจาก ซี พี กับไก่ย่างเกาหลี ซี พี สูตรต้นตำรับนะฮะที่ทั้งอร่อยถูกปากแล้วก็รสชาตินะฮะต้องถูกใจบรรดาแฟนคลับอาหารเกาหลีแน่นอน
ครับผมนึกภาพตามนะฮะ
อืม
ก็ไก่ที่คนชอบกินส่วนใหญ่จะเป็นส่วนน่องติดสะโพกนั่นแหละ
อืมอืม
เรียกว่าหนึ่งในชิ้นส่วนของไก่ที่หลายคนชอบรับประทานเป็นพิเศษ
ครับ
เนื้อนุ่มๆแล้วก็นำไปหมักด้วยซอสสไตล์โคชูจังแบบเกาหลีเกาหลี
โอ้โห
นะครับแล้วก็ปรุงสูตรเฉพาะจนมันเข้าไปอยู่ในเนื้อเวลาจะกินก็ง่ายๆอุ่นในไมโครเวฟหนึ่งนาทีเท่านั้นไปบอกให้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเขาอุ่นให้เลย
อ่า ครับ อือหือ
ก็กินได้แน่นอนสั่งเขาเลยไก่ย่างเกาหลี ซี พี ครับพี่เขารู้แน่นอนเซเว่นอีเลฟเว่นมีทั่วประเทศอยู่แล้ว
โอ้โห ครับไม่ไหวแล้วพี่ จัดรายการคนเดียวไปก่อนนะ <laughs> เออ
ใคร ใครอยากกินนะฮะซอสโคชูจังเนี่ยรสชาติมันจะกลมกล่อมเป็นต้นตำรับแบบเกาหลีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าไมค์เราเคยรับประทานหรือยัง
อ่า สวัสดีครับคุณมุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะตอนนี้หิวอยู่หรือเปล่าครับ
ก็กำลังจะทานพอดีเลยค่ะ
อันน่ะหากลับอยู่หากลับอยู่
อ๋อตอบ นี่ตอบให้ถูกใจแล้วว่าอ่ะฤาษีเสกอาหารให้คุณมุ้ยหน่อย
เออ นะฮะอ่ะเดี๋ยวจะรับไก่ย่างเกาหลีซีพีไปเป็นกับด้วยนะฮะตอบโค้ดเรามาเลย
ไก่ย่างเกาหลีซีพีเนื้อนุ่มชุ่มซอสโคชูจัง
โอ้โห
โอ้โห
มีเมโลดี้เสียงด้วย
นี่นี่หน้าม้าคุณไม่ได้ทำไมตอบเก่งขนาดนี้
<laughs> ดูสดใสทีเดียวนะฮะ
โอ้โห ยินดีนะครับคุณมุ้ยมุ้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมผมยินดีด้วยแต่ว่าไก่ผมเก็บไว้กินเอง
ขอบคุณครับ <laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นครับผม ขอบคุณคุณมุ้ยนะครับแล้วช่วงนี้ขอบคุณไก่ย่างเกาหลี ซี พี ด้วยครับ
เรามาแจกของกันดีกว่านะฮะกับช่วงนี้เลยกับช่วง Seed ฮูลาฮุกนะครับง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดฮุกให้คุณฟังนะครับกับเพลงนี้เลย
หากว่าในวันนี้
เพราะเพราะเพลงนี้ใครตอบไม่ได้ว่านักร้องคือใครเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าคุณไม่ใช่
เออนะ นั่นสิ
Seeders ตัวจริงแน่นอน
อ่า
ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้คลื่น Seed หรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงด้วยซ้ำแต่ถ้าใครที่ทราบคำตอบแล้วแล้วอยากได้คอลเลกชันประจำเดือนนี้
อ่า นั่นไง ครับ
ซึ่งแจกวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ครับผม
จานรองแก้ว Seed เพราะรักโลก
อืม
นะครับ เจ๋งมาก ๆ เป็นคอลเลกชันที่เข้ากับคอนเซปต์ของเรา
อ่า
Seed เซเว่น Degree Let's Save the World มาก ๆ ใครอยากได้กดโทรศัพท์มาเลยที่
ครับผม
ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม และตอบให้ถูกว่าเป็นเพลงของใคร
อืม ครับผม
แต่ถ้าสมมุติว่าทราบคำตอบแต่กดมาไม่ไม่ติดจริง ๆ
อืม
ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแทน
ครับผมคุณก็อาจจะมีลุ้นด้วยนะฮะว่าจะถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวเจอกันครับ
เอาละฮะมาดูกันนะฮะว่าสายหน้าไมค์ของเราจะตอบถูกหรือเปล่านะฮะ เอส เอ็ม เอส ถูกแล้วนะจ๊ะอ่ะสวัสดีครับน้องมีนา
ค่ะ
สวัสดีครับมั่นใจหรือเปล่าครับผม
ค่ะ ก็มันมั่นใจค่ะนิดหน่อย
มั่นใจงั้น งั้นตอบเลยดีกว่า
ไม่ต้องฟังอีกรอบแล้วตอบเลย
เออ
เป็นเพลงของ
ตู่ภพธรค่ะ
มันจะเก่งอะไรขนาดนั้น
ตู่ภพธรเออเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับยินดีด้วยนะฮะรับไปเลยจานรองแก้วซีเพราะรักโลกนะครับน้องมีนา
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็เอาเป็นว่าอุตส่าห์โทรมาติดก็ต้องได้ของรางวัลไป
เออ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าฟังเป็นประจำก็ไม่ยาก
อ่ะ
รู้สึกว่าศุกร์ที่ผ่านมาผมอยากรู้ว่าทองคำแตกป่ะฮะ
ศุกร์ที่ผ่านมาเอ๊ะอันนี้
ยี่สิบเก้าก็แล้วรู้สึกว่าทองจะไม่แตกนะ
ไม่แตก
เพราะว่าไม่มีคนฟังแบบต่อเนื่อง
โอ้ถ้าเกิดมันมีการทบยอดนี่จะเด็ดนะ
<laughs> เอาเป็นว่าลุ้นกันเดือนหน้า
เออ
นะครับ ใครที่อยากได้ทองคำมูลค่า หนึ่ง บาทจาก Seed ไม่แน่
ฮะ
คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้แต่สำหรับชั่วโมงนี้เราสองคนขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
กับ True Move H นะครับ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้ากลับมาอยู่กับเราสองคนต่อครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจต๊ะ The Encyclopedia ชายผู้มีคลังสมองขนาดใหญ่ไม่น้อยกว่า Google
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
เป็นเพลงที่ชื่อโหดมาก
ครับ
ชาติหน้าไม่มีเธอ
อืม
เพราะฉะนั้นขอมีชาตินี้แล้วกัน
เออนะฮะ
นะครับจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าเอ่อ afterlife มีจริงหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงไหม
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่เรายังสามารถทำได้นะครับ
ครับ
ปัจจุบันทำให้ดีที่สุด
อืม
รักใครก็บอกเขาซะ
ครับ
รักใครก็เรียกว่าทุ่มเททำเพื่อเขาซะ
อ่า
อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
กำลังบอกตัวเองอยู่หรือเปล่า
ขอให้มีให้รักเถอะ
<laughs> เออ
จะทำให้สุดๆเลย
<laughs> นะ
นะครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะมีหนึ่งเพลงนะครับจาก Blackhead นะฮะกับสวยจริงนะครับหลังจากที่ย้ายบ้านใหม่นะฮะไปอยู่กับสภาพอ่าสหภาพดนตรี
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ได้ปล่อยซิงเกิลมาแล้วหลังจากที่หายไปนานเลย
ครับ แล้วก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเราเรียบร้อย
นะครับ
เดี๋ยวติดตามให้ดีๆสำหรับอีกหนึ่งวงร็อกที่มีความเป็น
อืม ครับ
alternative อยู่ในตัวนะครับระดับตำนาน
อ่า
ซึ่ง Blackhead เนี่ยเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ Body Slam ด้วยนะ
อืม
พี่ๆวง Body Slam ยังบอกว่า Blackhead เป็นฮีโร่ของเขา
อื้อหือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อน
อ่าอะไร ครับ
ก็จะเป็นหนึ่งในคนดนตรีที่ถือว่าโด่งดังมาก
ฮะ
ที่สำคัญคือฮะตอนนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับกับ Sonic Attack สองพันสิบสอง nineties The Best นะครับซึ่ง Blackhead ก็จะอยู่ในนั้นด้วย
ฮะ พูดได้คำเดียวว่าใครที่เกิดมาในยุคที่ต้องพูดได้คำเดียวว่า Alternative Rock รุ่งเรือง
เออ ครับ
นะครับช่วงประมาณช่วงประมาณยุค ไนน์ตี้ เนี่ยตั้งแต่ประมาณ
ครับ
เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ยาวไปจนถึงประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด
อ่า
ช่วงนั้นเนี่ยพูดได้คำเดียวแล้วว่าต้องรู้จักวงดนตรีเหล่านี้
อ่า
นะครับอย่าพลาดละกันอ่ะมี Princess of China ครับงานจาก Coldplay ที่ได้ Rihanna มา featuring ให้ด้วย อยากให้รู้คิดถึงเธอขนาดไหนจากเอ็มอัตพลแล้วก็
ครับผม อืม
อันดับที่หนึ่งของเรากับหนุ่มสแตมอภิวัตเอื้อถาวรสุขด้วยกับสบู่นั่นเอง
ว้าว มาถึงช่วงนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะฮะในวงการภาพยนตร์กันบ้างครับ แหมผมรู้สึกว่าอยากให้พี่อิจฉาแทนผมจริงๆมีช่วงหนึ่งฮะที่มีเหล่านักแสดงแล้วก็ผู้กำกับนะฮะรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนครับมา
ทำไมครับ
interview กับเรา
อ๋อ ครับผมใครมาบ้างน้องปันปันมาหรือเปล่า
นะฮะ จะเหลือเหรอ
อืมอดเจอน้องปันปันเลย
<laughs> อ่านะฮะโอ้น่ารักมากเลยเห็นได้ข่าวพี่ไปดูมาแล้ว
ครับ ใช่ฮะผม
เออ
ต้องพูดได้คำเดียวว่าเอ่อมีรอบเปิดตัวอะไรอย่างงี้ผมพูดได้คำเดียวว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย
อืมอืม
น่าสนใจแล้วก็ใครที่อยากเห็นแง่มุมของความรักในช่วงอายุที่มันมีความแตกต่างกันออกไป
อืม ครับ
แนะนำว่าต้องไปดูเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ จี ที เอช ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็มีครบสูตรนะฮะ
อืม ครับ
ทั้งดูตลกสนุกขำยิ้มยิ้มเศร้าปนแล้วก็ได้แง่คิดในแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีอะไรหลายๆอย่างแอบสอนอยู่
อืม ครับ อ่า
นะครับซึ่งผมมองว่าวัยรุ่นได้ประโยชน์จากเรื่องนี้แม้แต่ผู้ใหญ่เองเอาเด็กไปอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะเขาทำอะไรกันนะป้าอาจจะไม่สนุกแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นสักสิบสาม
อ่า เออ อ่า
สิบสี่ขึ้นไปเนี่ยจนถึงแม้แต่อายุสี่สิบ ห้าสิบดูก็ก็ให้ความรู้สึกดี
เออคุณผู้ฟังครับ
ครับผมแนะนำแค่นี้ละฮะ
พี่ตาพูดหลายคำนะฮะ <laughs> บอกว่าคำเดียวหลายคำเดียว
<laughs> อ่าอ่าโอเค
นะฮะแต่ว่าผมว่าด้วยต้องการันตีเลยจากผลงานจาก
ครับ
จี ที เอช นะฮะรับรองว่ามันแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วเขามีการทำรีวิวรายได้ด้วยนะฮะปกตินี่ถ้าเกิดว่าทำหนังเรื่องไหนนะฮะรายได้ถล่มทลายเลย
ฮะ ครับ
นะครับจากการครั้งนี้ก็คือรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนนะฮะเป็นวาระหนังครบรอบเจ็ดปีด้วย
ครับ
นะครับเขามีการเปิดเผยด้วยนะฮะว่าวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมว่ากวาดรายได้แค่ไปแล้วนะครับ หกจุดศูนย์สี่ ล้านบาท
ครับผมนี่กี่วันฮะแค่วันเดียว
ครับ
วันเดียวหกล้านนี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะลองคิดดู
เยอะนะ
ถ้าฉายสิบวันก็หกสิบล้าน
เออ ใช่
นะครับฉายยี่สิบวันถ้าเกิดว่าเทียบบัญญัติยางก็ขึ้นร้อยล้านแน่นอนร้อยยี่สิบล้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นวันพฤหัสเพิ่งเข้าฉายคนอาจจะอุ้ยคนเยอะยังไม่ดู
อ่า โอ้โห ครับ โอ้ยติดหลายอย่าง
ผมว่าผมว่าถ้าครบหนึ่งสัปดาห์มารวมตัวเลขเนี่ยมีมีโอกาสเป็นไปได้ที่ตอนนี้จะสักห้าสิบ
ครับ
หกสิบล้านได้ละ
อืม ครับผม
ดูให้ดีๆครับแล้วก็การบอกต่อเนี่ยเป็นการตลาดที่ดีที่สุดมีมีโอกาสที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะทะลุร้อยล้านได้อีก
อืม ครับผม
โดยโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบนะชอบมากกว่าหลายๆเรื่องก่อนๆหน้านี้หลายเรื่องทีเดียวแล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็นอาถรรพ์เลขเจ็ดคนมักจะคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดคบกับใครเจ็ดปีเนี่ยมักจะเลิกกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรื่องนี้ดูจริงๆแล้วอาจจะไม่เกี่ยว
อืม อ่า เออ ครับ อ่า
อ่าเราเอาเป็นว่าไปดูเอง
สักสักเจ็ดเจ็ดรอบเลย
อันนั้นอันนั้นก็โหดไป
นะฮะอ่ะ
อันนั้นก็แบบแต่ผมเห็นคนขึ้น Facebook คนหนึ่งนะครับผมเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งเขาบอกเขาดูมาสามรอบแล้ว
ครับผม อืม โอ้โห
โอ้แล้วเขามานั่งแบบว่าวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ให้คะแนนมันแบบเป็น part ๆเลย
แสดงว่าเจ๋งจริง
นะครับก็ยังไงใครที่ชอบชมภาพยนตร์แบบนี้ก็อย่าพลาดแล้วกันเป็นอีกหนึ่ง
นะครับ อืม
จี ดี เอช เขาการันตีเรื่อง เรียกว่า ความสมบูรณ์ของหนังอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับใครที่อยากจะให้อุตสาหกรรมหนังไทยพัฒนาทุกค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนจะเป็นสหมงคล ไฟว์สตาร์หรือค่ายอื่นๆ
ครับ
นะครับก็พยายามช่วยกันอุดหนุนหนังไทยแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์มาบอกต่อกัน
อืม ครับผมมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกให้คุณฟังเลยครับกับช่วง Seed Block of Film ครับ
Flashback งานจากสาวๆวง After School นะครับเห็น ดีเจอ้นนั่งเปิดมิวสิกวิดีโออยู่โอ้โห
ครับผม <laughs>
ผมเลยต้องดูตามเลย
ครับเป็นหนึ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยของพวกเธอนะฮะเซ็กซี่มากนะครับ
เซ็กซี่มาก ชุดดำหนังพอดีตัวฟิตเปรี๊ยะรับรองว่าเป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝัน
อืม ดูไปดูมาพี่สังเกตมากกว่าผมอีกนะ
ครับผมผมเป็นคนดูแป๊บเดียวแต่เก็บรายละเอียดได้ครบฮะ
นะฮะ
ก่อนหน้านี้ Dancing ครับจาก Musketeers One Man Show นะครับจากอ่านว่าอะไรเนี่ย
อืม
Chum and Pussy Jazz นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีฟ้าฝนคนเหงาจากกริดพรรณนาด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราไปกันที่กิจกรรมนี้นิดนึง
อืม เอาละฮะหนึ่งอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะที่พวกเราชาว Seed รอคอยนะฮะกับ Seed Lady นะครับซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาสู่ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะฮะกับเดือนสิงหาคมครับผม
นี่ยังไม่ทันจะจบเดือนกรกฎาคมเราจะไปสิงหากันแล้วเหรอเนี่ย
เรารีบเรารีบอะไรที่เป็นผู้หญิงนี่รีบมาก
ครับผม ครับผมยี่สิบหก
ฮะ
เอ่อรถเมล์คนึงนิดผ่านไปแล้วต่อไปขอเป็นเครื่องบินบ้าง
รถเมล์มาแล้วครับ เออไม่ก็
เออมีไหมเนี่ย
รถบัม
เออโอ้
จะบัมเลย
ดูไซส์ใหญ่มากอ่ะติดตามให้ดีๆครับเดือนแห่งสิงสิงหาคมเดือนที่จะถึงในวันพรุ่งนี้
ครับ อืม
คิดว่าหลายคนตั้งตารอคอยแล้วว่าสุภาพสตรีท่านนี้จะเป็นใครวันนี้เรามีหนึ่งเสียงหนึ่งคำใบ้เรียกได้ว่ามาเร็วมากให้ฟังกันเลย
ครับผม อ่ะ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองมาลองมาฟังกันดู จะซึ้งไปไหนเนี่ย
น่ะ
เฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาแต่งงานแล้วหรือเปล่าเนี่ย เสียงเพลงเหมือนแบบว่าเป็นเสียงเพลงแบบงานแต่งงานอะไรประมาณอย่างนี้เลย
เออ นะฮะยังไงลองทายมาสนุกสนุกสนุกแล้วกัน
มีแค่มีแค่นี้เหรอเนี่ย
เออแค่นี้ฮะ
เป็นเสียงสกอร์เสียง
ประมาณ นั้น
backing track แบบนี้
ถ้าเกิดจะร้องตามคอไปก็ได้
ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวคำใบ้เราจะมาเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับตอนนี้ก็
ครับผม
ลองคาดคิดคาดเดากันไปตามแต่จินตนาการของแต่ละคนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
อืม
Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นใครที่นี่ที่เดียว Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM
ช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยนะฮะกับ Ultra Ultra High Speed Internet จาก True Online ครับถึงช่วงนี้กันบ้างนะฮะกับ Music Lex O C นะครับเป็นช่วงเวลาดีๆนะฮะที่จะให้คนดนตรีนะครับไม่ว่าใครก็ตามรู้สึกว่าผลงานตัวเองโดนเจ๋งนะฮะอยากจะให้คนอื่นได้ฟังกันนะฮะส่งมาได้เลยนะครับที่ seed radio เก้าเจ็ดห้า at gmail dot com นะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ผลงานนะครับแต่ที่สำคัญคือเบอร์โทรติดต่อกลับด้วย
ครับผมเผื่อว่าเพลงของคุณน่าสนใจและมีค่ายเพลงอยากติดต่อไปหรือว่าบางทีเราอาจจะอยากติดต่อคุณมาสัมภาษณ์อะไรแบบนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่าวันนี้ไปฟังหนึ่งเพลงนะครับจากสังกัดน่าจะเป็นสังกัดอิสระเพราะเขาไม่ได้บอกเลเบลมานะครับแต่ว่าที่แน่ๆพวกเขาเรียกตัวเองว่า
อืม ครับ อืม ครับ อืม
Disarmed
อ่า
แล้วก็เป็นสี่หนุ่มที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพแต่ก็มารวมตัวกันได้เพราะว่ารักในสิ่งเดียวกัน
ครับ ครับ
นั่นก็คือดนตรีนะครับ Disarmed เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าทุกคนมีส่วนในทุกขั้นตอนในการ
อืม
produce
ครับ
นะเพลงเพลงนี้ออกมาเลยเพลงนี้ก็เลยชื่อว่าอยู่แค่ร่างกาย
อืม อ่า น่าสนใจ
อ่ะลองฟังดูครับลองฟังอ๋อชั่วโมงหน้า
นะครับ
Seed You List ขอสองสายหน้าใหม่ด้วย
อืม ครับผม
กดมาเลย
ที่ ศูนย์สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง ดีเจต๊ะ The Encyclopedia ชายผู้มีคลังสมองขนาดใหญ่ไม่น้อยกว่า Google
เราทุกคนมีพลังพิเศษในตัวเอง แค่ต้องค้นให้พบ
เย้กลับมาแล้วนะฮะกับชั่วโมงสุดท้ายนะฮะของพวกเราสองคนนะฮะดีเจอ้นแล้วก็ดีเจต๊ะนะครับ
ครับผมก่อนอื่นบอกนิดนึงว่าถ้าใครสามารถรับชมทีวีตอนนี้ได้นะครับช่อง
อืม
สิบเอ็ด หรือว่าสททตอนนี้
อ่า
ถ่ายทอดโอลิมปิกเกมส์
ครับ
แล้วก็หนึ่งในนักกีฬาของไทยนะครับเป็นยกน้ำหนักชาย
อืม ครับ
นะครับคุณอัตพลเนี่ยเขากำลังลงแข่งขันอยู่
อืม
ก็ส่งกำลังใจไปเชียร์ด้วย
ครับผม
คือต้องบอกนิดนึงว่าตอนนี้ยกน้ำหนักเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นกีฬาแรกแล้วสำหรับโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้เขาคาดหวังไว้สองเหรียญตอนนี้ได้ไปแล้วเหรียญหนึ่งถ้าได้อีกเหรียญหนึ่งถือว่าประสบความสำเร็จละ
อ่า ครับ อืม อ่า
ส่วนกีฬาอื่นๆเนี่ยอาจจะได้แรงบันดาลใจหรือได้กำลังใจไปด้วย
ครับ
ทำให้ประสบความสำเร็จยังไงก็ร่วมเชียร์กัน
อืม ยังไงขอเป็นกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับนักกีฬาที่ได้รางวัลได้ได้เหรียญมา
คือจริงๆต่อให้ไม่ได้แต่เป็นตัวแทนไปแข่งก็คือความภาคภูมิใจของเราแล้ว
กับคนที่ไม่ได้ใช่ อ่า ถูกต้องนะครับ
ส่งใจไปเชียร์เลย
อ่ะนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยากจะ รับสายก่อนละกันนะฮะสองสายหน้าใหม่ของเราพร้อมแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณหวาน
ครับ
สวัสดีค่ะพี่อ้นพี่ตา
สวัสดีครับทำอะไรอยู่เอ่ย
ค่ะกลับบ้านแล้วอะค่ะ
กลับบ้านแล้วสองเพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
เป็นโรคมือเท้าปากวะเนี่ยทำไมเสียงไม่ค่อยดีเลย
โอ้ยไม่สบายอ่ะฝนมันตกอ่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋อโอเคช่วงนี้เนี่ยโรคเอ่อไข้เลือดออกกับมือเท้าปากระบาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามีไข้สูงปรึกษาหมอทันทีเลยนะ
อืม อืม
ช้าเกินไปเดี๋ยวพูดไม่ชักนะ
นั่นไง
โอ้ย
โอเคหวานอยากฟังเพลงอะไรบ่ายนี้
ครับ
ให้รักมันโตในใจอะค่ะ
อืมแต่อย่าให้ไวรัสมันโตกว่านะ
อืม นั่นสิ
อื้อหือพี่ตา
เดี๋ยวจะหนักเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวรอฟังนะห
ครับ
วานยังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม
อืม
ค่ะเรียนอยู่ค่ะ
ที่
ที่เตรียมพัฒนาการอะค่ะ
โอเคมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่เตรียมพัดไหมหรืออยากจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาอะไรไหม
โอ้ อ่ะ
อืมไม่มีอะค่ะ
เด็กเตรียมพัดเรียนหนังสือเก่งมาก
เออ
แต่หนูชอบโดดเรียนเป็นประจำเลย
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยไม่ ไม่เคย
โอเคดีมากขยันขยันนะ
เออ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะมาอีกสายหนึงเลยดีกว่านะครับพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทรมาจากไหนเอ่ย
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะฮะยังศึกษาอยู่หรือเปล่าครับ
เรียนอยู่ครับ
ที่ไหนครับผม
เตรียมอุดมครับ
เตรียมอุดมอื้อหือ
อืมชั้นอะไรแล้วครับ
ม หกครับ
ว้าวแล้วเดี๋ยวจะ
จะเตรียมเอ็นแล้วสิ
เออจะเข้ามหาวิทยาลัย
เออ
ที่ไหนเอาคณะอะไรดีกว่า
อ่ะ
นิเทศศาสตร์ครับ
นิเทศศาสตร์อืมกลายเป็นเด็กสายศิลป์นิเทศจุฬาลาซี่ใช่ไหม
นิเทศศาสตร์ นะ
โอเคก็ขอให้สมหวังดังใจหมายนะครับอยากฟังเพลงอะไร
ครับ
เออ
ต้น
ครับ
เจ็บไปรักไปครับ
อืมกำลัง hurt อยู่หรือเปล่า
อืม ไม่เป็นไรช่วงนี้เอาเรื่องเรียนก่อน
เออ
เดี๋ยวรักเนี่ยพี่แนะนำว่าสาวจุฬานี่สวยมาก
นะ แน่นอน
นะครับสวยแบบเก่งด้วยมีคุณค่าด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
นะครับ อืม
ครับผม
เดี๋ยวเอ็นติดแล้วว่ากันช่วงนี้เอาเรื่องเรียนก่อนเนอะ
ครับ
ครับผม
อยากจะให้กำลังใจใครที่กำลังจะ entrance ทั่วประเทศในปีนี้ไหมครับ
อ่า
ก็ขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับ เราเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
อืม
แต่เสียงน้องเนี่ยไม่เหมือนอยู่ม หกเลยเหมือนอยู่แบบม
นั่น <laughs> เออ
สี่อะไรเงี้ยโอเคขอบคุณครับต้น
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงแรกของชีวิตช่วงหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับต่อให้ไม่ติดจริงๆเข้าคณะที่อยากเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่อยากเรียนไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าโลกมันจะสิ้นสุดลง
สวัสดีครับ เออ ครับ อืม อืม ถูกต้อง
ขอให้แค่คุณตั้งใจเรียนที่ไหนก็ได้จบออกมาก็มีชีวิตที่ดีได้เหมือนกัน
ครับ อ่าตอนนี้เราได้สองเพลงแล้วนะฮะเจ็บไปรักไปจาก Yesterdays นะครับกับให้รักมันโตในใจจากณเดชน์คุกิมิยะนะฮะอ่ะอยากใครอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มักถูกสร้างมาให้มีคู่เสมอนะครับก็ลองถามตัวเองดูแล้วกันว่าคู่ของเราคู่ของฉันมันอยู่ที่ไหนนะ
ครับ อืม อ่าอาจจะเป็นคู่กัด
ครับ
คู่ที่มันไม่ถูกถูกต้องอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
คู่เวรคู่กรรม
เออนะฮะมีหลายอย่าง
นะครับหรือว่าคู่ร้ายคู่รักก็ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอาเองแล้วกันนะฮะเออหรืออาจจะเป็นคู่เกย์
นั่นแหละ อันนั้นไง
<laughs> ก็ว่ากันไป
อันนี้ไม่ไปกันใหญ่แล้วนะฮะอ่ะนี่หนึ่งเพลง
ครับผม ฉันต้องคู่กับเธอฮะรูมเธอที่นาย
ครับผม อืมก่อนหน้านี้นะฮะมีบอลมอซองนะฮะจาก
ชุง
จองยองวานะฮะ
ชุงยองวาอ่า
จองยองวาจากเซียนบรูนั่นเองครับ
ครับผมแล้วก็วินาทีจากเซลด้วยตอนนี้สี่โมงกับอีกยี่สิบเก้านาทีเรายังเหลือเวลาในชั่วโมงนี้ให้
อืม
request เพลงกันครึ่งชั่วโมงเต็มๆแต่ก่อนอื่นเราประชาสัมพันธ์กันนิดนึง
อ่ะ ครับผม
เราพูดไปแล้วชั่วโมงที่แล้วสำหรับ Sonic Attack
อ่า
สองพันสิบสอง nineties The Best นะครับ
ครับผม
พูดได้คำเดียวว่า Sonic Attack สองพันสิบสอง เนี่ย
อืม
จะเป็นการนำกลับมารวมตัวกันอีกครั้งกับสุดยอดวงทั้ง
อืม
Britpop ทั้ง Alternative Rock ในตำนานทั้งในไทยและต่างประเทศ
อ่า ครับ
และต่างประเทศในยุคนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีอัลบั้ม Now
อืม
นะครับแบบที่ผมสะสมสมัยก่อนเป็นเทปคาสเซ็ตนะครับ
ครับ
ต้องรู้จักวงชูเอทแน่นอน
อ่านะฮะ
เพราะเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์มาก
เอออันนี้ผมอาจจะไม่ทัน
ๆนะฮะไม่ทันไม่เป็นไรแต่ลองกลับไปฟังผลงานเก่าๆดู
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงวงดนตรีของไทยนะฮะทั้งสิบสามสุดยอดวง Alternative เนี่ยผมทัน เพราะว่าผมฟังบ้างนะฮะในยุค
ครับ
ไนน์ตี้ ก็จะมีพวก Modern Rock หรือจะเป็น
ครับ
Onari ซีเตาเทอร์ Blackhead มาโนดพุตาน
ใช่
and the Lamp ซัวริสพราวซีเปียอะไรจ๊ะน่ะ
มันเกินกว่าคำใดๆที่ฉันจะอธิบายให้เธอได้รู้นี่มันร้องงี้ผมจำได้สี่เต่าเธอสี่เต่าเธอ
นั่นไง เออ นั่นไง ชัดเลย นะฮะยังมีอีกนะฮะมีสยาม Secret Service นะครับ The Mask พี โอ พี แล้วก็ Yoki Playboy ด้วย
โอ้โหสยาม Secret Service นี่เพลงเพราะทุกเพลง
อืม
เอาเป็นว่าอย่าพลาดแล้วกันนะฮะใครที่เกิดมาในยุคผมหรือใครที่อาจจะเกิดมาช้ากว่าผมหน่อย
ครับ อืม
แต่ว่าพอทันรุ่นนี้หรือว่าอาจจะกลับไปติดตามผลงานย้อนหลังแล้วรู้สึกว่าสุดยอดแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะถึงยุคแบบนั้นให้เป็นเป็นเป็น
เออ ครับ
circle วนมาอีกครั้งได้นะครับ
อ่า
ก็ลองลองดูแล้วกันแต่ที่แน่ๆงานจะมีเสาร์นี้ละสี่สิงหาคมนี้นะครับ
เสาร์นี้แล้ว
ไบเทค บางนาฮอลล์หนึ่งศูนย์หกตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนถ้าผมไม่ติดงานนะผมไปแน่นอนผมพูดจริงๆ
ครับผม อ่ะ เออนะครับบัตรนะฮะก็มีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถจองได้แล้วนะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาด้วยส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะคลิกเข้ามาได้เลยนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์ตี้ เดอะเบส ดอท คอม นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์ตี้ เดอะเบส ด้วยนะครับ
nineties ก็คือ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็เติม
อืม
S ด้วย
ครับ
นะครับ ยังไงติดตามให้ดีๆฮะ วันนี้เรามีบัตรมาแจกใช่ไหม
เออ ครับผม
ความพิเศษ
อืม
นะครับ เราเก็บไว้เองไม่แจกเขาได้ไหมอะ
นั่นสิ
<laughs> โอเค วันนี้เรามีบัตรมาแจกนะครับ ก็ง่ายๆ ใครที่อยากได้
อืม
ผมไม่มั่นใจว่านี่แจกบัตรใบเดียวหรือสองใบ น่าจะสองใบนะ
สองใบครับ
รู้สึกว่าแจกสอง S อ่าแจกห้า เอส เอ็ม เอส
อ่า
แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ละสองใบทั้งหมด
รวมเป็นสิบใบ
สิบ ใบด้วยกัน
ครับผม
ใครที่อยากได้ชั่วโมงนี้ง่ายๆเลยครับ
อืม
พิมพ์คำว่า Seed S W E D นะฮะ แล้วก็ตามด้วย Sonic Attack
ครับ
สองพันสิบสอง ส่งมาด่วนๆตอนนี้เลยที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ครับผม ส่วนหลังเบรกนะฮะ ผมขอสองสายหน้าไมค์นะฮะ ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ครับ กลับมาช่วง Seed You List กันต่อนะฮะ แล้วก็สองสายหน้าไมค์ของเราพร้อมแล้วไปคุยเขาเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณบาส
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เอ่ย
อ๋อกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่ครับผม
นั่นไง เป็นตัวนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ
ผมดีใจมากนะครับน้องบาสที่เวลาอ่าน
เออ
ครับผม
หนังสือแล้วฟัง Seed ด้วย
นั่นไง
นะฮะเพราะบางทีอาจจะมีเพลงแบบวายวายวายหรือว่าอาจจะมีเสียงแว้นๆของ
เออ
DJ บ้าง
อ่า
แต่ว่าหวังว่าคงไม่รบกวนสมาธิน้องบาสเกินไปนะครับ
เออ
ไม่ครับผม
อ่ะอันนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วเอ่ย
เอ่อมหาลัยปีสองครับผม
ปีสองอุ้ย
เยี่ยมมากเลยแสดงว่าอ่าสอบ midterm หรือ final ครับตอนนี้
midterm ครับ
midterm
midterm โอเค midterm ขำๆตก final ก็ยังผ่าน
อืม
ข่าวข่าวครับ
ได้
นั่นไง
<laughs> เราเล่นเราเล่นอ่านให้หนักที่สุดนะ
เอออ่ะ
อ่ะอยากฟังเพลงอะไรครับบาส
ครับผม อยากฟังเพลงเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับผม
เที่ยงคืนสิบห้านาที
ตอน ตอนนี้เพิ่งสี่โมงครึ่งเองนะ
คือจะบอกว่าอ่านหนังสือทุกวันจนถึงเที่ยงคืนสิบห้านาที
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริง
อ๋อเกินตลอดครับผม
นั่นไง
ๆบาสเรียนอยู่ที่ไหนครับบอกได้ไหม
อ่าพระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
โอ
โอ้
ยการแข่งขันสูงสายวิทย์วิศวะหรือเปล่าเอ่ย
้ อืม
ใช่ครับวิศวะครับผม
เยี่ยมมากดีแล้วฮะจะได้มีบุคลากร
นั่นไง
engineer เก่งๆอ่ะอยากฟังเพลงนี้แล้วอยากฝากบอกอะไรเพื่อนๆที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ตอนนี้ไหม
เออ ครับ
ก็อยากบอกเพื่อนๆว่าถึงมันเป็น midterm ก็จริงแต่ว่าถ้าเราทำคะแนนน้อยๆเนี่ยก็ final ก็จะเหนื่อยก็ให้ทุกคนสู้ๆครับ
อื้อหือ
ครับผม
กำลังใจมาทันทีเลยนะครับ
เยี่ยมมากอ่านให้เก่งๆนะ
ครับ
แล้วก็ไปติวสาวๆอ่
ครับ
อ่า
าใช้มุกนี้แหละดีแต่พี่เนี่ยให้สาวๆมาติว <laughs> ขอบคุณครับบาส
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มันก็มีอยู่แค่สองอย่างนะฮะใช้วิธีใดวิธีหนึ่งถ้าฉลาดกว่าเขาก็สอนเขาถ้าโง่กว่าก็ให้เขาสอน
อ่า เออ หรือไม่ก็ผัดกัน
<laughs> สายที่สองครับ
อ่ะ สวัสดีครับ คุณหอม
สวัสดีค่ะ
แหมชื่อน่าหอมเหลือเกิน
อืม
นะครับ
<laughs>
อ่ะ
จริงๆบอกพี่หนูชื่อหัวหอมระวังน้ำตาไหลนะ
<laughs> อ่ะ คุณหอมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ยังศึกษาอยู่หรือเปล่าครับ
ศึกษาอยู่ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
อยู่สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง
อืมยัง
อยู่ชั้นไหนแล้วฮะ
อยู่มสองค่ะ
โอ้ยยังเด็กอยู่เลย
เด็กน้อยมากอ่ะน้องหอมอยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ
อยากฟังมีกันตลอดไป
อามารี
แอมเมอรี่
ค่ะ
โอเคแล้วอยากจะฝากบอกอะไรถึงเพื่อนๆที่สายน้ำผึ้งไหม
อืม
ก็ไม่มีอะไรจะบอกอะรู้แต่ว่ารักเพื่อนทุกคนมากเลย
อื
โอเค
ม
งั้นก็ขอให้เพื่อนๆรักหอมเหมือนกันนะ
อ่าแล้วมีกันตลอดไปนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ค่ะ
ั
ับ
บสวัสดีครับก็เป็นสองสายจากสองวัยรุ่น
ครับ
teenager ทั้งนั้นนะครับคนหนึ่ง
อืม
เรียนอยู่ระดับอุดมศึกษาละคนหนึ่งยังเป็นเรียกว่ามัธยมต้นอยู่เลย
อ่าแสดงให้เห็นนะฮะว่าคุณผู้ฟังชาว
นะครับ
Seed ค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียว
ครับผม
นะครับ
ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแก่เกินไปแล้ว
อืม
อ่ะ
เออ
ใครที่อาจจะไม่แสดงตนแสดงตัวแต่ว่าอาจจะอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกับผมส่งข้อความมาทักทายกันนิดนึงก็ดีนะครับที่
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า พร้อมกับเพลงที่คุณอยากจะฟังด้วย
อืม
งานมันๆจาก Man นะฮะแล้วก็ Snoop Dogg รวมถึงอาร์
อ่า
อีเอส ซิงเกิลนี้มีชื่อว่า The Mac นั่นเอง
ครับ
ส่วนก่อนหน้านี้ก็แน่นอนฮะอีกหนึ่งเจ้าพ่อ Alternative Rock ของเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักพวกเขา
อ่า ครับ Modern Dog ครับอ่า
กับบุษบา
เป็นหนึ่งเพลงที่มันมากๆกับทุกคอนเสิร์ตที่ขึ้นเลยนะครับ
ว่า ครับผมก็ตอนนี้หลายๆคนยังรอคอยผลงานใหม่ๆของพวกพี่ๆเขาอยู่
ครับ
อดใจรอนิดนึงแล้วกัน
อ่า
วันนี้คงจะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอย่างผมเนี่ยกลับมาอีกทีตอนสองทุ่มตรง
ครับผม อ่า
กับ Seed Nationwide แล้วก็ ดี เจ Day ต้องดูกันว่าคิดว่า ดี เจ Day น่าจะมาทันเพราะว่าเขาต้องมาแข่งฟุตบอลก่อน
อ่า ครับผมพลาดไม่ได้ทีเดียวนะฮะตอนนี้กำลังลุ้นดาวซันโวอยู่ด้วย
นะครับ แล้วก็เป็นรอบรองชนะเลิศด้วย
ครับผม
นะครับยังไงก็ตามแต่ขอบคุณมากๆทุกการติดตามตลอดสามชั่วโมงเต็มๆครับใครฟัง
อืม
Seed ต่อได้ฟังต่อใครฟังต่อไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณสามารถฟังได้
ครับผมวันนี้ผมสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ